ให้ผมแนะนำตัวไหมครับ งั้นผมขอแนะนำตัวเลยนะครับ ผมโฮปครับ เป็นเด็กนักเรียนธรรมดาคนหนึ่ง จริงๆก็เข้าขั้นไม่เอาไหนเลยแหละ วันนี้ก็คงเป็นอีกวันธรรมดา อีกวันหนึ่งที่มีแต่เรียน จนผมเซียนจะตายอยู่ละ จนผมเจอเจ้าเนี่ย มันอาจจะฟังดูน้ำเน่านะ แต่
ผมเนี่ยอยากทราบว่าคุณฮิวโก้เนี่ยเริ่มมีความสนใจด้านดนตรีตั้งแต่ประมาณตอนไหนมาครับ
จริงๆผมก็ชอบฟังดนตรีแนวแจ๊สมานานแล้วนะครับแล้วผมก็อยากเล่นแซกโซโฟนด้วย แต่เอาจริงๆก็คือฐานะที่บ้านผมนะฮะจะเรียกว่าจนเลยก็ว่าได้ตังค์ซื้อคอร์สเรียนแซกโซโฟนก็ไม่มี อย่าว่าแต่ซื้อคอร์สเรียนแซกโซโฟนเลยฮะตังค์ซื้อ แซกโซโฟนดีๆสักตัวผมยังไม่มีเลย แต่วันนั้นนะครับวันที่ผม กลับจากโรงเรียนผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมมองเข้าไปในแววตาเธออย่างมีความหวัง แล้วเธอก็เหมือนรู้ใจผมนะฮะ เธอก็เลยสอนผมด้วยแซกโซโฟนเก่าๆตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็แซกโซโฟนเก่าๆตัวนั้นเนี่ยแหละครับที่ทำให้ ผมเป็นผมจนถึงทุกวันนี้ครับผม
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่น่าลึกซึ้งมากๆเลยนะครับก็มีอะไรที่อยากจะกล่าวถึงทางบ้านไหมครับ
ผมก็อยากจะฝากบอกถึงลูกชายของผม นะครับว่า ทำตามความฝันของตัวเอง ไล่ตามความฝันของตัวเองให้ทันนะครับ พ่อรักลูกมากนะ
โอ๊ค พ่อเสียแล้วนะ
คนส่วนมากจะคิดว่า เอ้า พ่อตาย เศร้าจะตายห่า จะทำอะไรได้วะ แต่ทำไงได้อะ เพราะผมมี ความฝัน เชี่ยพี่แม่งโคตรเท่อะ
ขอบคุณครับ
มองเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มี
แดกข้าวปะ อืม มึงดูเหี้ยอะไรอยู่วะ
อ๋อ
กูหมายถึงหน้าบอเต่าไอสัตว์
อ๋อ
มึงพากูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงดู
อ๋อ กูพอเข้าใจละ เฮ้ย มึงเล่นโคตรเหี้ยอะ มึงลองไปสมัครคอร์สอะไรพวกนั้นก็ดีนะเว้ย
คอร์ดกีตาร์อะไรเงี้ยนะ
เออ เผื่อช่วยให้วันที่เหี้ยของกูแม่งผ่านไปได้
สวัสดี นายเด็กใหม่เหรอ
อ๋อ
แล้วชอบเล่นดนตรีเหรอ
ใช่
แล้วเล่นดนตรีอะไรอ่ะ
อืมกีตาร์มั้ง
เชี่ย เราก็ชอบเล่นเหมือนกันนะเว้ยแต่ เหมือนเราชอบเล่นเบสมากกว่าวะ ยินดีรู้จักนะเว้ย เชี่ยเขาจะเริ่มแล้ว เย็นนี้ว่างปะ
คงว่างแหละ
มีที่นึงอยากจะพาไปอยู่อ่ะ เชี่ยไปแล้วว่ะเจอกันนะเว้ย ถึงละที่นี่อ่ะ
ใช่เหรอวะ
เออใช่ เราว่านาน่าชอบที่นี่นะ
จะให้มาเนี่ยนะ
ใช่
อ๋ออ๋อ ไป
ตรงนี้อะ ที่เล่นกีตาร์
เนี่ยนะ
อืมใช่ เออเอ้ย อ้าวสวัสดีครับพี่จ๋า
สวัสดีค่ะ
ให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เออพี่จ๋าครับเพื่อนผมคนนี้เขาชื่อโฮปนะครับ เป็นเพื่อนในสถาบันดนตรีของผมครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนโฮปเขาจะชอบดนตรีครับพี่จ๋าช่วยสอนโฮปได้ไหมครับ
ได้
ขอบคุณมากนะครับ
ตามมา
ได้ครับ
เอาจริงเหรอวะ
เออไป
ไหนลองเล่นกีตาร์ให้ดูสิ ลองเอานิ้วจับไว้ตรงนี้ ไหน ลองดีดหน่อย
เฮ้ยเล่นได้นี่หว่า
กูก็งงตัวเองเหมือนกันอ่ะ
อืม ก็เล่นได้นี่ เดี๋ยวมาดูเป็นระยะแล้วกัน ฝากด้วยนะ
ได้ครับพี่จ๋าขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ยาวๆเลยเดี๋ยวกูสอนมึงเล่นเอง ไอโฮป ดูอะไรอ่ะ ไอโฮป ดูอะไร
โทษโทษเนี่ย เนี่ย โทษทีเมื่อกี้เครียดไปหน่อยโทษโทษ
มันคืออะไรอะประกวดเหรอ
อืม
ทำไมเครียดวะ
กลัวว่าจะทำไม่ได้เลย
เฮ้ยมึงกลัวเหี้ยวะ มึงฟังกูนะเว้ย มึงแค่ต้องทำให้เต็มที่นะเว้ยทำตามความฝันตัวเองเว้ย ยังไงมึงก็ทำได้อยู่ละเชื่อกู
แต่แค่2 เดือนมันก็จะประกวดแล้วนะเว้ย
ตั้ง2 เดือน
ไม่แต่กังวลว่าจะทำไม่ได้ไง
แต่ที่กูเห็นวันนี้มึงก็เล่นโอเคนะเว้ย
เอาจริงๆวะ เพิ่งจับกีตาร์ครั้งแรกอะวันนี้เลยเนี่ย จริงๆเพิ่งจับวันนี้ครั้งแรกจริง
เหี้ย เฮ้ยกูมีความคิดละ งั้นไปเปิดหมวกกูป่ะ
เอาก็เอาวะอะ
เจ๋งมากเพื่อน
และทีมต่อไปครับ ขอพบกับ The Joe
เฮีย กูว่า แม่งถึงเวลาแล้วว่ะ
โอเคค่ะเชิญด้านนู้นเลยค่ะ
มึงกังวลเหรอ
นิดหน่อยวะ
เฮ้ยเชื่อกู มึงทำได้
ขอเชิญทีมโลเตรียม standby ได้เลยค่ะ
ไว้ มึงมาทำอะไรที่เนี่ย
กูก็มาแข่งดิถามเหี้ยอะไรโง่ๆนี่เพื่อนมึงเหรอวะ ดูขี้แพ้เหมือนมึงเลยวะ
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย มึงคิดว่ามึงเพิ่งเล่นได้ไม่กี่เดือนอะ มึงจะชนะเหรอวะ
เฮ้ยเชี่ยมันจะมากเกินไปนะเว้ย
ชี้ปากแมว ตลกว่ะสู้ๆนะเว้ย
เฮีย ความรู้สึกแบบนี้แม่งกลับมาอีกแล้วอะ
ไอโฮป ไอโฮป
รู้สึกขี้แพ้ชิบหาย
เฮ้ยไอโฮป ไอโฮป มึงโอเคปะเนี่ย มึงฟังกูนะเว้ย มึงอะไม่มีวันโง่อยู่แล้วเว้ย เพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่กูเห็นมึงอะ กูก็รู้แล้วเว้ยว่ามึงอะมีพรสวรรค์เว้ย เพราะงั้นอะ มึงเชื่อตัวกูปะ
น้ำเน่าชิบหาย แต่กูชอบกูเชื่อ
ไป โชว์ให้แม่งเห็น ว่าเราอะทำได้เว้ย
ไป
โฮปมึงพร้อมไหม
พร้อมดิวะ เอาเถอะ ฟังแบบนี้อาจจะดูโง่ แต่คนอื่นคิดว่าการมีความฝันเป็นเรื่องตลกสำหรับใครหลายๆคน แต่การมีความฝันสามารถทำให้ผมมายืนบนจุดสูงสุดที่ผมไม่เคยยืนมาก่อน บางทีการมีความฝัน อาจจะเป็นเรื่องที่ดี ก็ได้นะ